มันเหนือการควบคุมอยู่แล้ว แล้วอะไรที่ จะให้ว่ามันเป็นความพอดี อยากให้อยู่ในขอบเขตของความพอดี เพราะทุกอย่าง ทุกอย่าง ทุกอย่างที่ที่เห็น มองว่ามันไม่เสแสร้งก็ดีเท่าไหร่แล้วถูกไหมมันไม่ใช่เป็นการสร้างภาพหรือเป็นการเสแสร้งนั่นมันมันดีเท่าไหร่แล้ว อืม คือเราเราไม่ไม่ต้องแบบว่า อืม เราดูให้เป็นความสุขดูให้ให้ตัวเรามีความสุข คือทุกอย่างที่มองอะถ้าเรามองว่าเป็นความสุขก็จงอยู่กับมันต่อไป แต่ถ้ามันไม่ใช่ความสุข เรามองแล้วขัดหูขัดตา มันไม่ใช่ ความสุข ก็ถอยตัวเองออก แค่นั้นเลย แล้วก็ เอาเหอะทุกอย่างอะถ้ามันตั้งอยู่ในความพอดี แล้วก็ ความเป็นจริง ไม่ได้เสแสร้งไม่ได้สร้างภาพ นั่นมันคือดีที่สุดแล้ว คนเราถ้าโกหกครั้งแรก ครั้งต่อไปก็จะไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่เรามองว่าถ้าครั้งที่เราทำออกไปทุกครั้ง มันเป็นความไม่ใช่เสแสร้ง มันเป็นความธรรมชาติจริงๆหรือนิสัยเราจริงๆอะ นั่นคือมันไม่ได้โกหกไงถูกปะมันไม่ได้โกหก ถามตัวเองก่อนว่าเราชอบแบบไหน เราชอบแบบที่เขาต้องสร้างภาพหรือชอบที่ โอเค เขาไม่ได้เสแสร้งนะเขาเขาแสดงออกมาจริงแล้วเราดูแล้วเรามีความสุขจริงๆอะไรเงี้ยเออ แค่นั้นก็พอแล้วเราเราอย่าไปซับซ้อนเลยชีวิตอะเราไม่ได้อยู่ถึงร้อยปีกันทุกคนนะ อยู่ให้มีความสุขเถอะบนโลกใบนี้ บนโลกใบนี้ โลกมันไม่ได้ใจร้ายหรอก มันอยู่ที่ใจเรามากกว่า ใจของแต่ละคนมากกว่า เนาะ